แต่ผมไม่รู้ไงว่าเคสตรงนั้นนะมันเป็นผู้ป่วยวิกฤตขนาดไหนเพราะมันไม่มีเจ้าหน้าที่ลงมาออกมาคุยกับเราตอนแรกไง ก็มันไม่มีใครมารับแม่ลงจากรถ ที่นึกภาพออกไหมผมก็ต้องลง จริงๆแล้วคือผมนั้นอ่ะยังไงผมเป็นคนขับถ้ามันมีคนมารับแม่ลงจากรถเอาไปนั่งรถเข็นมันไม่มีใคร ที่จะไม่ถอยรถ ด้วยจรรยาบรรณของคนที่ไปอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วพอผมไปแล้วมันไม่มีใครมารับไม่มีใครมาเนี่ยเราต้องเอาเข็นไปเองไหมพอเราเข็นไปเองเอาแฟนผมเขาให้ไปทำบัตร
อืม
ผมก็ต้องเข็นแม่เข้าไปข้างใน พอจังหวะที่ผมเข็นแม่เข้าไปด้านในนั่นแหละผมก็ต้องเขาก็บอกให้ผมเอาแม่ขึ้นวางบนนอนบนเตียงเพราะแม่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ถ้าแม่ยืนได้ผม เดินได้ผมก็ไม่ต้อง ลงจากรถแล้วผมให้แม่เดินไปกับแฟนผมก็ยังได้เลย
อืม เห็นว่ากล้องวงจรปิดบางช่วงพี่มีการยืนเถียงกับทางเจ้าหน้าที่ตั้งนานนะครับพี่ทำไมช่วงนั้นเราไม่ตัดสินใจเลื่อนรถให้ก่อนนะฮะ
อันนั้นคือในกรณีที่เขาขึ้นรถไปแล้ว
ก็ทะเลาะกันทีหลัง
แต่เขาไม่ได้บอกไง ในมุมมองนั้นเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้พูดถึง แต่ภาพแรกที่ผมอยู่ที่ผมชี้อยู่นั่นน่ะคือผมเอาแม่ขึ้นเสร็จแล้วผมมาเห็นเจ้าหน้าที่ผมก็เลยบอกว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่มาดูแม่ผมนิดนึง
อืม
แต่พอผมออกจากห้องตั้งไปคือเขาจะออกไปอยู่แล้ว
มองได้ไหมว่าคือทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็ต้อง
นั่นแหละ
ดำเนินการเรื่องของผู้ป่วยวิกฤตก่อนนะครับเขาแบ่ง จัดสรรไปตรงนั้นก่อนนะครับพอถึงเวลาแล้วอาจจะมาช่วยแม่เราทีหลังอย่างเงี้ยครับมองยังไงบ้างครับเรื่องนี้พี่
ผม คือผมก็มองอย่างนั้น แต่ผมไม่รู้ไงว่าเคสตรงนั้นนะมันเป็นผู้ป่วยวิกฤตขนาดไหนเพราะมันไม่มีเจ้าหน้าที่ลงมาออกมาคุยกับเราตอนแรกไงว่า แม่เรามาแล้วที่เหตุผลที่ไม่ได้มารับ ทีแรกเขาไม่ได้บอกไงและผมเข้าไปผมก็ไม่รู้เรื่องนะว่ารถพยาบาลคันนี้เขากำลังจะออกหรือเขาเข้ามาเพราะเขาไปจอดเลยจุดไปอีกหน่อยนึงไม่ได้อยู่ในตรงระหว่างทางที่ผมไปจอด
แล้วตอนที่ว่าลูกสาวของผู้เสียชีวิตเขา ยกมือไหว้นั่งกราบขอโทษขอให้พี่เลื่อนรถอ่ะตอนนั้นน่ะพี่เห็นแล้ว ตอนนั้นพี่ออกมาเลื่อนเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
ผมเดินมา ผมเดินมาที่จะผมคุยกับหมอกับพยาบาลเสร็จใช่ไหมผมเดินมาแล้วเขาก็นั่งตรงนั้นแหละแต่เขาร้องไห้แล้วเขาบอกพี่ขยับเขาเดินนั่นคือผมเดินออกมาไปขยับรถผมไม่ได้โต้เถียงแต่มุมมองที่เขาถ่ายออกมาเขามองว่า มีน้องคนเนี้ย มานั่งอ้อนวอนขอชีวิตให้ผมไปขยับรถ
อืม
เนี่ยเพราะว่า มันไม่ตรงกันไงถ้าผมยืนเถียงกับน้องเขากล้องก็ต้องเห็นว่าผมยืนเถียงใช่ไหมอันนี้ผมเดิน
จากข่าวที่ออกมาเนี่ยได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมครับพี่กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ผมกระทบหลายอย่างนะครับเพราะว่าหนึ่งแล้วผม ไม่มีงานเลยผมกลายเป็นคนตกงาน
บริษัทให้ออกเลยเหรอครับพี่
ใช่ครับ
ทั้งคู่เลยไหมครับ
ชดเชยก็
ทั้งภรรยาไหมฮะ
ค่าชดเชยก็ไม่ได้คือไม่มีอะไร
ทั้งพี่ทั้งภรรยาเลยเหรอครับ
ภรรยาผมก็รอสิ้นปี
อืมอ๋อแต่เบื้องต้นบริษัทให้พี่ออกคนเดียวอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ
อื
เพราะ
อืม
ม
ว่าภาระผมก็มีอยู่แล้วรถก็ต้องผ่อนอะไรเงี้ยแล้วนี่ไหนจะเป็นพวกธกสอะไรอีกด้วยที่ เมื่อก่อนที่ว่าพ่อเสียไปมันยังมีหนี้ธกสอะไรเหลืออยู่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ